สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทุกคนวันจันทร์เนาะค่ะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะพี่น้องว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะทุกคนเราสตาลาวพัฒนาใจหลุดหลายงวดติดต่อกันแล้วนะคะ ทุกคนสองงวดติดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะพักคอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยมาตามใหม่นะคะเอ่อใจให้เด่นนะคะ ทุกคนจะให้เด่นหนึ่งและศูนย์นะคะ ทุกท่านค่ะมาสี่เก้าเจ็ดเก้าสี่เนาะพี่น้องหลุดมีจัดเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งก็หลุดนะคะ เอาถ้ามักก็ค่อยตามพี่น้อง ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะทุกคนทุกคนคะเราไปดูวันที่ยี่สิบห้ากันต่อนะคะ ว่าพี่น้องสิมักบ่แต่ว่าใจก็อยากให้พักก่อนพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นหลุดเนาะค่ะหลังจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกคนจะได้อยู่ที่เลขสามและเจ็ดนะคะ ทุกคนค่ะมาดูค่ะทุกคนความน่าจะเป็นนะคะสามสี่สามเจ็ดสามเก้าสามแปดเจ็ดค่ะทุกท่านเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองคู่ตัวเด่นวันนี้สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะทุกคนคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะเมื่อนี้ใจมักสามเก้าเก้าสามถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตามนะคะทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดนี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่านมาดูกันค่ะ สามนะคะทุกคนสามสองสองสามสามเจ็ดเจ็ดสาม สามสองสองสามใจบริจับให้จับได้สามเจ็ดเจ็ดสามถ้าพี่น้องมาก็ค่อยตามนะคะเจ็ดค่ะเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดเจ็ด จับให้ทั้งสองคู่นะคะทุกคนค่ะ เป็นจังใดพี่น้องมีคู่ใดมากบ่เนาะพี่น้องเนาะ ชอบ เอฟ ซี ก็ค่อยตามนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี ก็เลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้ทุกคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ